ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Trigger Warning นะครับของ เจสสิก้า อัลบ้า ถามว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่อยู่ในเรดาร์ไหม ไม่เลยครับ หนังที่เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่กลับบ้านเกิดของเธอ แล้วก็พบว่า พ่อของเธอนั้น เสียชีวิต อย่างไร้ร่องรอย แล้วก็เธอจะทำอย่างไร ที่จะหาความจริงเกี่ยวกับพ่อของเธอได้ ก็ต้องไปติดตามในเรื่องนี้ครับ หลังดูจบอ่าสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่โอ้โหน่าเบื่อมาก <laughs> เอาถ้าว่ากันตรงๆเลยคือมันเหมือนดูไปเรื่อยๆอ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วก็มันไร้เป้าหมายในบางช่วงอ่ะ แล้วถามว่ามันดีไหมมันก็ กลางๆอะครับคือเรื่องเนี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ย มันน่าจะมันแน่นอนเพราะว่าเห็นโลโก้แล้วก็ intro ของค่าย Thunder Road นะครับ Thunder Road ที่ เป็นค่ายหนังเบื้องหลังแบบ John Wick อะไรเงี้ยคือคุณก็น่าจะรู้เลยว่าแบบโหถ้าสมมุติพูด เป็นแนวนี้ มันก็น่าจะอลังการแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าปัญหากลับไม่ใช่เลยครับปัญหากลับเป็นเรื่องราวที่ มันดูแล้วแบบมันไม่มีอะไรอ่ะ มันดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เราง่วงตามไปเรื่อยๆครับ เรารู้สึกว่าตัวหนังมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกง่วงอ่ะ คือ มันเล่าไปเรื่อยๆแล้วเหมือนกับมันไม่มีอะไรจะเล่าอ่ะ แล้วก็มาทำเป็นแปะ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 แล้วทำเป็นหนังแล้วมันมี tropey แบบความ สู่สำเร็จของหนังแบบ ล้างแค้นเยอะมากคือถ้าสมมติคุณได้ดู หนังล้างแค้นที่แบบมันอาจจะดูธรรมดาแบบเกรด B เอาจริงๆผมรู้สึกว่า production มันก็ไม่ได้แบบเกรด B ขนาดนั้นนะ มันยังมีแบบงานสร้างที่แบบเฮ้ยดูโดดเด่นขึ้นมาบ้างแบบฉากระเบิดก็ดูไม่ได้แบบ ดู cheap เกินไปอ่ะ คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ ตัวฉากแอคชั่นก็ถามว่ามันไหมมันก็ไม่ได้มันขนาดนั้นน่ะคือดูจบมันเราไม่รู้สึกจดจำอะไรเลยอะครับ เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง น่าเบื่อพอสมควรนะครับก็เริ่มที่ข้อเสียกันก่อนแล้วกันข้อเสียของหนังเรื่องนี้คือการเล่าเรื่องครับการเล่าเรื่องคือมันเหมือนแบบมันไม่มีอะไรจะเล่าแล้วแบบเออเราต้องเล่าอะไรสักอย่างแล้ว มันก็เลยทำให้หนังยาวประมาณชั่วโมงสี่สิบนะครับคือถ้าสมมุติให้พูดตรงๆเรื่องนี้มันจบสักแบบ ห้าสิบนาทีหรือชั่วโมงนึงก็ได้อะไม่จำเป็นต้องยืดมาถึงขนาดแบบชั่วโมงสี่สิบ คือมันก็ถามว่ามันดูแบบเพลินๆไหมมันก็ดู ไม่ได้เพลินๆครับแล้วก็เรารู้สึกว่าตัว ละครในเรื่องตัวร้ายในเรื่องเหมือนกับตัวร้ายแบบหนังเกรด B อะ ตัวร้ายแบบ <laughs> มา ตายโง่ๆแล้วก็ไม่ได้มีความน่าจดจำอะไร แล้วก็แอบรำคาญด้วย คือเหมือนกับลีลาอยู่ได้อะ อย่างว่าครับมันเป็นหนังที่ก็น่าจะอวยการแสดงแล้วก็อวยนักแสดงอย่างเจสสิก้า อัลบ้านะครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูไปแล้วมันไม่รู้สึกน่าจดจำเลยอะ ปกติเวลาเราดูหนังแอคชั่นเนี่ย เราจะต้องการอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันแทบไม่ได้ให้เราตรงจุดนั้นเลย มันดูแล้วแบบเอองั้นๆก็จบๆไป แล้วก็พอดูจบก็ลืมแล้ว คือดูไปประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็อ่ะเราดูเรื่องนี้แล้วหรือยังอ่ะอ่าก็ตามไปที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีสำหรับผมเลยคืองาน production ก็ถือว่าแบบเออก็ก็จะจะใช้ได้นะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่หนังเกรดสตรีมมิ่งอะครับ แล้วก็นักแสดงอย่างเจสสิก้า อัลบ้าก็มารับบทนี้แบบชิลๆไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ อาจจะมีแบบบทบู๊นิดหน่อยเข้าซีนบู๊ก็ถามว่าหนักแน่นไหมก็ถือว่าหนักแน่นใช้ได้ครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีบางไอเดียที่มันเปิดโลกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปูไปถึงอะไรเลยครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอะ แล้วก็ดนตรีประกอบเหมือนกับเหมือนมานั่งฟังเพลงชิลๆบางช่วงทำให้ตัวหนังมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นได้บ้างครับ แล้วก็ถ้าสมมติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการ Trigger Warning ก็เท่ากับ เจสสิก้า อัลบ้า บวกด้วยหนังล้างแค้นในกลางทะเลทรายนะครับ สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างโอ้น่าเบื่อพอสมควรเลย เรารู้สึกว่าตัวหนังมันก็ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆอย่างเดียวอะเราก็เลยรู้สึกแบบง่วงๆง่วงเหงาหาวนอนค่อนข้างเยอะด้วยครับ เราเลยรู้สึกว่าตัวหนังมันไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหวือหวามากเท่าไหร่ด้วยครับ แล้วก็ตัวหนังมันก็ขายนักแสดงซะส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นหนังที่ก็ตามมาตรฐานของหนัง Netflix อะ คือเปิดดูตอนแบบล้างจานอยู่หรือว่าซักผ้าอยู่อะครับ Trigger Warning ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ